สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมล มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ หลายท่านที่พ่อใหญ่มหา เห็นพระสมเด็จ ของเพื่อนสหธมิก ลักษณะรูปทรงเนื้อหาอย่างนี้บางท่านก็ บอกว่า เป็น พิมพ์เส้นลวดนะครับ ใน YouTube ของท่าน พ่อใหญ่มหาก็เข้าไปดูนะ ดูของครูบาอาจารย์แอดมินหลายช่องแทบทุกท่านนะครับ เราอยากศึกษาเราอยาก หาประสบการณ์ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ปล่อยพระ เช่านะครับเพื่อนสหธมิกต้องประทานอภัยที่ท่านได้ คอมเมนต์ถามมา ถามไลน์ถามเฟซถามเบอร์ แต่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ ตอบกลับนะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณเพื่อนสหธมิกที่เข้ามา พูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรนะครับ เรียกว่าเราบุญสัมพันธ์กันจึงได้มา พบปะเป็นสหธมิกธรรมกันนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เส้นลวดก็อีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ขอกล่าว เพียงแค่ว่าเกริ่นให้รู้ว่า ลักษณะเนื้อหาทรงอย่างนี้ ไม่ใช่พิมพ์เส้นลวดนะครับถ้าหากว่าท่านมี เนื้อหารูปทรงแบบนี้ ของ หลวงวิจิตรเท่านั้นนะครับ เพื่อนสหธมิกไปหา หรือว่าดูเพิ่มเติมได้นะ ครูบาอาจารย์ระดับหนึ่งในท็อปสิบของเซียนเมืองไทยท่านก็ นำหนังสือมาออก หรือว่า ให้เราได้เห็นในโซเชียลอยู่นะครับ ในตำราทำเนียบพระสมเด็จนี่ก็จะ มีให้เราได้ศึกษาเยอะก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไป ด่วนพูดเองนะครับ นะเราจะได้ ไม่พลาดโอกาสในการเก็บสะสมพระของเราตาม ตามจุดหรือว่าตามบล็อกพิมพ์นะครับตามเนื้อหา นะครับ องค์นี้เป็น พระที่ มีความงาม นะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับด้านหลังนี้ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงไว้แล้วนะครับเราจะเห็น เป็นก้อนผงพุทธคุณนะ ก้อนผงพุทธคุณหรือว่า เหล็กไหลไฟดำนะครับนี่เป็นเม็ดๆนะ เป็นเม็ดๆแล้วก็ลักษณะขอบหลุม เม็ดมวลสารนี่ก็จะคมกริบเลยนะเพื่อนสมาชิกนั่นหมายความว่ามวลสารเนี่ยที่อยู่นอกเหนือผิวเขายุบลงไป เมื่อแห้งผ่านกาลเวลาแล้วเขายุบลงไป เมื่อยุบลงไปนี่รอบขอบเขานั่นก็จะคมนะ ถ้าหากว่าเป็นการตกแต่งกดจากข้างนอกเข้าไปเนี่ย ขอบเขานี้ก็จะมนทื่อเลยนะ อันนี้คือเราสังเกตอย่างหนึ่งเลยอันนี้มองไม่ค่อยชัด เมื่อเข้ากล้องขยายแล้วนี่จะให้เพื่อนๆได้ดู ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยดูเป็นเบื้องต้นมีรอย หนอนด้นนะ รูเล็กรูน้อยเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เราก็จะเห็นลักษณะ ขอบก็จะ มนๆทื่อๆอย่างนี้แหละครับ ลักษณะการปาด ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเราก็จะเห็น บ่อน้ำตา หลุมดวงจันทร์ ค่อนข้างชัดเจนนะครับองค์นี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู กล้องขยายไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้เห็น ความแตกต่าง แล้วก็ได้เห็นความงามที่เป็นธรรมชาติของบล็อกพิมพ์ ของครูบาอาจารย์แต่ละจุดนะ เพื่อนสมาชิก เวลาเราดูเราก็ทำใจให้ผ่อนคลายนะครับเรา อย่าไป เรียกว่าวิตกกังวล นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอยมหาย้ำอยู่เสมอนะเพื่อนสมาชิกเวลาเราดูพระเนี่ยเราเราอย่าเพิ่ง ใจร้อนแล้วก็อย่าเพิ่งด่วน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับ พิจารณาโยนิโสมนสิการนะ เรียกว่าพิจารณาด้วยใจอันแยบคาย เราดู พระพักตร์นะ เรียกว่าเป็นวงลีเลยนะครับ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจิตรนฤมลเนี่ยเอกลักษณ์ของท่านก็นี่แหละครับพระพักตร์นี่ก็จะเป็นรูปทรง รูปทรงวงลี เนื้อ ก็จะมีร่องรอยการ เรียกว่าเนื้อเนี่ย พองเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย จับนี่เย็นมือนะ จับนี่เย็นมือ โดยเฉพาะซุ้มระฆังเนี่ยเรา เกศเนี่ยจะสะบัด พาดผ่านซุ้มระฆังนะเพื่อนสมาชิก เนี่ย ก็จะ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆัง เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เป็นเอกลักษณ์ช่างหลวงนะ แกะบล็อกพิมพ์ลักษณะอย่างเงี้ยยากนะเพื่อนสมาชิกถ้าหากว่า ไม่มีความ ปราณีต สมาธิมั่นคงเนี่ย การแกะบล็อกพิมพ์นี่ยากนะ พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป เราก็จะเห็น เพื่อนสมาชิกดู เม็ด เรียกว่า แร่ธาตุกายสิทธิ์เป็นก้อนเลยนะ เนี่ยก็เป็นก้อน เส้น เส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกหรือว่าเส้นวาสนาเนี่ยคมนะ คมกริบเลยนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆว่าเม็ด เม็ดมวลสาร แร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเป็นยังไงให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ใกล้ใกล้ประมาณนี้จะจะไม่มัว จะไม่ฝ้าฟางนะถ้าใกล้มากกว่านี้ก็จะฝ้าฟางนะเพื่อนสมาชิกกล้อง กล้องพยมหานะก็จะไม่ ไม่ค่อยมาตรฐานนะครับกล้องขยาย เราจะเห็นว่าลักษณะการยุบไปของ ของก้อนมวลสารเห็นไหมเขายุบลงไปในขอบก็จะคม ก็จะคม เพื่อนสมาชิกดูแต่ละเม็ดนะครับ แต่ละเม็ดนี่สวยงาม หลุมที่ยุบลงไปเนี่ยขอบเขาเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ยขอบเขานี่จะคมนะ เนี่ยขอบนี้จะคม คล้ายกับหลุมกาบากนะเพื่อนสมาชิกนี่ ยุบลงไป องค์นี้มีแร่ธาตุกายสิทธิ์หลายองค์นะเพื่อนสมาชิก หลายเม็ดมากนะครับนี่ เนี่ยก็ยุบลงไปนะครับ เรามาดูพระอุระ คล้ายกับเป็นเกล็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ติดอยู่ในองค์พระ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับคล้ายกับเป็นเม็ดแร่ทองคำนะ คล้ายกับแร่ทองคำติดในองค์พระเลยนะครับเนี่ย ที่เราเห็นฝังอยู่เนี่ย แร่ธาตุกายสิทธิ์หมดเลยนะ พิมพ์องค์หลวงวิจิตรเนี่ยดูง่ายนะเพื่อนสมาชิก สามช่างหลวงที่เราทราบกันเนี่ยหลวงวิจิตรหลวงศิษย์หลวงวิจารณ์เนี่ย พุทธศิลป์ต่างกันมากเลยนะ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงให้ดูแล้วนะครับเปรียบเทียบให้ดูเลย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูแร่ธาตุกายสิทธิ์ท่านนะครับ งามมากนะ คลาสสิก เม็ดแดงแล้วก็เห็นนะเพื่อนสมาชิกในเม็ดแดง เม็ดแดง พระซุ้มกอกำแพงนะครับเรียกว่าเม็ดแดง ถ้าเพื่อนสมาชิก เห็นพระสมเด็จเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็บอกนะ เรียกว่ามวลสารบังคับว่าอย่างนั้นเถอะนะครับไม่มากก็น้อยต้องมี นะต้องมีไม่ใช่ว่าเป็นแบบ ถ้าถ้าไม่มีจริงก็แก่ปูนเปลือกหอยก็คือบางขุนพรหมพิมพ์ทรงก็อีกแบบหนึ่ง ปูนเปลือกหอยก็ปูนเปลือกหอยของแท้แล้วก็จะเห็นแล้วค่อยเข้าใจง่ายนะ แต่ถ้าหากว่า ลอกเลียนแบบเนี่ย เขาจะหามวลสารยากนะ มาในโทนสีเดียวกันเลยนะ ถึงจะ ฝีมือขนาดไหนเนี่ย ถึงจะใส่มวลสารเข้าไปเนี่ย แต่ความเป็นธรรมชาติคนที่ผ่านประสบการณ์ผ่าน การดูมาบ่อยๆก็จะมองออกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดใหญ่มากนะเม็ดเนี้ย เราดูทุกจุดนะครับ ใหญ่มากนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้เม็ดเหล็กไหลเยอะมากนะเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ย พิมพ์ทรงก็งาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับเป็นเม็ดๆเลยนะ เป็นก้อนๆนี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลังนะครับดูให้เพื่อนสมาชิกดูด้านหลัง เห็นไหมครับในด้านหลัง สองนี่ไม่อยากปล่อยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดพระธาตุเนี่ย ผุดขึ้นนะ อันนี้ก็คือ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ ความงาม ศิลปะ ดูเม็ดนี้นะเพื่อนสมาชิก เราจะเห็น หลุมมันไหมครับเนี่ย ขอบหลุมนี่ก็จะคม คมกริบเลยนะครับเวลาท่านยุบลงไปเนี่ย เราจะเห็น ลักษณะอย่างนี้เรียกว่า รอยรอยรอยปูไตนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย รอยปูไต ลักษณะรอยปูไตเล็กๆเนี่ยครับ เม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยงดงามนะ เพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย ความงามของท่านนะ แต่ละเม็ด เพื่อนสมาชิกดู แร่ธาตุกายสิทธิ์กับ เหมือนกับเป็น หินศิลาธิคุณนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับ รอยปูไต่ก็ ชัดเจนเลือนลางเบาบาง แบบธรรมชาตินะครับ แต่ละจุด ให้เพื่อนๆได้ดู ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ถ้าเป็นบล็อกสำเร็จเนี่ยบล็อกสำเร็จรูปก็จะ มีฟูอากาศหลุมดวงจันทร์ รูอากาศเล็กๆจะไม่ใหญ่เหมือน บล็อก แกะนะครับบล็อกแกะก็จะมี รูอากาศ บ่อน้ำตาเยอะนะครับขอบพระสมเด็จเนี่ยอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกสำเร็จเนี่ยก็จะมีบ้างนะ เห็นไหมครับแร่เหล็กไหล บ่อน้ำตา ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเห็นไหมครับนี่บ่อน้ำตา ความงาม เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนี่ชัดเจนเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราค่อยๆดูนะดูทุกจุดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูปูนเปลือกหอยเขานะครับ เม็ดทองคำก็มีนะเพื่อนสมาชิก แร่ทองคำเม็ดทองคำมีอยู่หลายจุดนะครับเนี่ยนี่ก็ใช่นะครับ เนี่ยบ่อน้ำตานะเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ งามและคลาสสิกมากนะครับ ยุบลึกเข้าไปด้านในเลยนะครับนี่ นี่คือด้านข้างนะครับ เราดูทุกจุดนะครับ ดูทุกมุมเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูมุมนี้นะครับ เนี่ยดูความเป็นธรรมชาติ คลาสสิกมากนะครับแต่ละองค์นี้ แต่ละจุดนี้ ให้เพื่อนๆดู ด้านหน้าอีกรอบนะครับ เนี่ยดูเม็ดมวลสาร และธาตุกายสิทธิ์ เพื่อนสมาชิกท่านใด ดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พระมหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ